สวัสดีจ้า สวัสดีจ้า กล้วยหวีน้อยๆ หวีกำลังพอดีเนาะค่ะเนาะ สองหวี หวีหนึ่งซื้อเอง หวีหนึ่งยายจิตให้เนาะ จ้า หวีหนึ่งซื้อเอง หน่วยบ่ใหญ่ หน่วยพอดีพองามเนาะค่ะเนาะ ค่ะ กล้วยหอมทองค่ะ กล้วยหอมทอง หวีย่อมๆ ลูกเล็กๆ พอดีพอดีเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ พอดีพอดี พอสวยพองาม กำลังกินได้ กำลังกินดีเนาะเนาะ กำลังสุกพอดีค่ะ กล้วยหอมทอง กล้วยหอมทองจ้า ยายใสเอามาฝากมาต้อนเด้อค่ะเด้อ มาฝากมาต้อนเพื่อนๆ ค่ะ ช่วงนี้ก็กำลังมีกินอยู่เรื่อยๆ จักหน่อยนี่ อีกเดือนสองเดือนก็สิหมด ก็สิบ่ได้กินกล้วยหอมเด้ เพราะว่าเขาสิเป็นยามเป็นยามของเขาเนาะ ค่ะ มาเบิ่งกล้วยหอมทองค่ะ กล้วยหอมทองปลูก ชาวบ้านเฮาปลูกเองเนาะค่ะเนาะ ชาวบ้านของเฮาเอามาปลูกเองแล้วมาขาย นี่ค่ะ พาชมกล้วยหอมทองนะคะ